อินโดนีเซียไม่ยีละด้อยค่าผลงานทีมชาติไทย แม้ชนะซีเรียแถมอันดับฟีฟ่าไทยพุ่งพรวด อินโดนีเซียยักไหล่บอก ซีเรียยังไม่ผ่านฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเลย แล้วไทยจะอวดอะไร บางคนบอกว่าคิงคัพไทยจัดเอง เลือกคู่แข่งเอง คว้าแชมป์เอง มันน่าภาคภูมิใจตรงไหน อ่านแล้วก็นะ เอาไว้เจอกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวรู้กัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ เอาละครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ตอนนี้นักฟุตบอลรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหลายนะครับ ก็ถึงเวลาเดินทางกลับถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะรับใช้ต้นสังกัดต่อไป แต่ว่าในส่วนของการแปลความคิดเห็นต่างชาตินะครับ เราก็จะยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมทำคลิปแปลความคิดเห็นของซีเรียไปแล้ว แปลความคิดเห็นของเวียดนามไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาว่ากันที่ความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียกันบ้าง ก็เรียกว่าต้องแบ่งความคิดเห็นของแต่ละชาติเป็นแต่ละคลิปไปเลยนะครับ เพราะว่าความคิดเห็นของแต่ละชาติเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ เราก็จะได้ฟังกันแบบเต็มๆนะครับ โดยเฉพาะความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย ที่ตอนนี้นะครับแฟนบอลของพวกเขาเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่กำลังมีความมั่นใจเต็มที่ ชูคอคอแข็งยิงทนง โดยที่ดูจากความคิดเห็นแต่ละคนนะครับที่ออกมาด้อยค่าเราก็เรียกว่าไม่ได้มีความรู้สึกถ่อมตัวอะไรเลย เราก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าอย่าไปแสดงพฤติกรรมอะไรแบบนี้ วันนี้นะครับคุณผลงานดีคุณหญิงทนง แล้วถ้าหากว่าวันหน้าถึงวันที่คุณตกลงมาเนี่ยก็อย่าร้องขอความเห็นใจก็แล้วกัน ดูตัวอย่างเวียดนามได้เลย ของแบบนี้นะครับมีขึ้นมีลง ไม่มีใครที่ขึ้นได้ตลอดเอาละครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนบอลชาวอินโดนีเซียกันเลยนะครับ ว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับผลงานของทีมชาติไทยกันบ้าง เรามาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวอินโดคนแรกนะครับ คนแรกก็กล่าวไปถึงอดีตนะครับว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด อย่างน้อยอินโดนีเซียก็เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการนี้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นการแข่งขัน มาที่มุมมองต่อมาครับตอนแรกเนี่ยไทยต้องการเชิญอินโดนีเซียให้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ว่านายเอริกปฏิเสธคำเชิญ เนื่องจากตารางการแข่งขันของอินโดนีเซียยุ่งเกินไป แถมยังผ่านรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบที่สามอีกด้วย มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็วิเคราะห์ว่าพูดตามหลักเหตุผลนะ มันเป็นไปไม่ได้ ที่ไทยจะไม่รู้ว่าอินโดนีเซียได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกแล้วทำไมไทยถึงต้องเชิญเราไปเล่นฟุตบอลรายการอะไรที่ไม่มีประโยชน์ด้วย ไทยไม่กลัวแพ้คาบ้าน สิบ ประตูต่อศูนย์อย่างนั้นหรือ มาที่มุมมองต่อมาครับ ลึกๆแล้วผมก็หวังเป็นอย่างมากว่าทีมที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลโลก น่าจะเป็นไทยไม่ใช่จีน ไทยจะได้มาอยู่กลุ่มเดียวกับเรา ผมอยากรู้ว่าระหว่างทีมของพวกเขากับทีมในชุดปัจจุบันของเราเนี่ยใครจะดีกว่ากัน และจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มีคนกล่าวเสริมว่าถ้าหากเป็นทีมชาติไทยที่ผ่านเข้ารอบแทนจีนได้ มันก็คงจะน่าตื่นเต้นมากกว่าที่จะได้เจอกับอินโด และจากนั้นนะครับก็มีคนกล่าวเพิ่มเติมตรงนี้นะครับว่าถ้าหากจีนไม่ผ่านเข้ารอบ ไทยก็จะอยู่โถสี่และแทนที่จีน ซึ่งจะอยู่กลุ่มเดียวกับอินโด และจากคอมเมนต์ทั้งหลายที่อยากให้ไทยเข้ารอบนะครับ ก็ทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยกล่าวแย้งนะครับว่า เพื่อนๆชาวอินโดนีเซียยังไม่เบื่อกันอีกเหรอ ที่ต้องเจอกับทีมชาติไทย แทนที่จะเจอกับทีมเดิมๆฉันว่าเจอกับจีนยังจะดีเสียกว่า เพื่อที่อินโดนีเซียจะได้มีการพัฒนาที่มากขึ้น มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็พูดถึงการถ่ายทอดสดของไทยนะครับว่า เฉพาะการถ่ายทอดสดไทยแลนด์ล้ำหน้ากว่าอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าพูดถึงเทคโนโลยีและการถ่ายทอดกีฬา ต่อมานะครับ คนนี้ก็ตั้งข้อสังเกตว่าดูเหมือนว่าประเทศไทยจะแข็งแกร่งขึ้นตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชใหม่ แต่ถ้าหากว่าอินโดนีเซียจัดแข่งทัวร์นาเมนต์ของตัวเอง ฉันเชื่อว่าชินแตยองจะพาอินโดคว้าถ้วยรางวัลอย่างแน่นอน ต่อมาครับ คนนี้ก็กล่าวด้วยความมั่นใจนะครับว่าอินโดเคยคว้าแชมป์คิงคัพสมัยแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่าเราไม่สามารถไปคว้าแชมป์คิงคัพในปีนี้ได้ เพราะว่าเราติดแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แต่ว่าชาวอินโดคนต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามาด้อยค่าผลงานของทีมชาติไทยนะครับว่าจัดทัวร์นาเมนต์เอง เลือกคู่ต่อสู้ของคุณเอง ชนะถ้วยรางวัลของคุณเอง ตลกมาก ผ่านมาเจ็ดปี ไทยเพิ่งจะเคยได้แชมป์ และจากเม้นนี้ก็มีคนมาปรามนะครับว่าเบาได้เบา ประเทศไทยยังคงแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน ตอนนี้ไทยติดท็อปร้อยแล้ว มาที่มุมมองต่อมาครับ คิงคัพไทยในอินโดนีเซียก็เคยได้แชมป์เช่นกัน น่าเสียดายที่ Independent Cup ไม่ได้จัดขึ้นในอินโดนีเซียอีกต่อไป ครั้งสุดท้ายที่จัดรายการนี้ ทีมชาติอินโดนีเซียชุดใหญ่ก็เป็นแชมป์ ต่อมาก็กล่าวถึงอันดับ FIFA Ranking ของไทยนะครับว่าพวกเขาพยายามตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ตอนนี้พวกเขาจะอยู่ในท็อปร้อยของโลก ในขณะเดียวกันเราเองก็เพิ่งจะพยายามผลักดันตัวเองตั้งแต่โค้ชชินแตยองเข้ามาคุมทีม ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการขยับจากอันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไปสู่ท็อปร้อย มันต้องใช้เวลามาก แต่ว่าเป้าหมายนั้นก็จะเป็นจริงได้ในไม่ช้า ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็เข้ามาด้อยค่าทางซีเรียนะครับว่าตอนนี้ฟุตบอลซีเรียกำลังตกต่ำลงอย่างมาก หลังๆมานี้พวกเขาทำอะไรทีมอื่นไม่ได้ด้วยซ้ำ ต่อมาก็พูดถึงอันดับฟีฟ่าของไทยนะครับว่าเป็นเรื่องดีที่ไทยสามารถเพิ่มคะแนนในอันดับฟีฟ่าให้ตัวเองได้ ซึ่งมันถือว่าเป็นโบนัสสำหรับทัวร์นาเมนต์ของคุณเองในปฏิทินฟีฟ่า ส่วนชาวอินโดต่อมานะครับคนนี้ก็เข้ามากล่าวประชดประชันว่าตอนอินโดอ่อนแอชาวเน็ตหวังกันว่าจะได้รับเชิญไปเตะคิงคัพแต่ก็ไม่เคยได้รับคำเชิญเพราะว่าอินโดนีเซียตอนนั้นอย่างอ่อนแอเกินไปและอันดับฟีฟ่าก็ต่ำมาก ต่อมาก็กล่าวด้วยความมั่นใจว่าตอนนี้อินโดนีเซียกำลังยุ่งมากถ้าหากว่าพวกเขาเชิญเราพวกเราก็คงจะต้องส่งผู้เล่นชุดอยู่ ยี่สิบสาม ไปแข่งขันเท่านั้นคนต่อมาครับคนนี้ก็มีการกล่าวอ้างอิงไปถึงมาเลเซียนะครับว่าถ้าหากไม่นับอินโดทีมในอาเซียนที่มีแนวโน้มดีวันดีคืนก็คือประเทศไทยและแน่นอนว่าไม่ใช่มาเลเซียอย่างแน่นอน ต่อมาก็อ้างอิงมาทางมาดามแป้งว่ามาดามแป้งโทรหาคุณเอริกเพื่อขอให้ทีมชาติอินโดมาร่วมการแข่งขันแต่ว่าคุณเอริกปฏิเสธว่าขอโทษนะคุณผู้หญิงตารางทีมชาติของฉันตอนนี้มันยุ่งมากเพราะว่าต้องเล่นกับทีมระดับเอเชีย แต่ว่าชาวอินโดนีเซียคนต่อมานะครับคนนี้ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเพื่อนบ้านปีนี้เนี่ยเขาได้ถ้วยไปแล้วในขณะที่พวกเราราชาอินโดอย่างศูนย์ถ้วย และจากเมนนี้นะครับก็มีคนกล่าวว่าถ้วยรางวัลจะมีไว้เพื่ออะไรถ้าหากว่าคู่ต่อสู้มีแต่ทีมชาติระดับล่างแบบนี้แต่ก็นะถ้าหากว่าอยากได้ก็ทำไปเถอะคว้าแชมป์จากการแข่งขันของตัวเอง ต่อมาครับบอกว่าไทยมีความสม่ำเสมอในการเพิ่มอันดับฟีฟ่าครั้งสุดท้ายที่อันดับต่ำกว่าเราก็คือปี สองพันสิบสี่ ผ่านมา สิบ ปีแล้วและเราก็ไม่เคยแซงกลับได้อีกเลยน่าเสียดายที่พวกเขาไม่ได้ผ่านรอบสามเพราะว่าแพ้จีนเท่านั้น คนต่อมาครับไทยได้พิสูจน์แล้วว่าถ้าชาติในตะวันออกกลางไม่ซื้อกรรมการเพื่อเล่นละครตบตาก็เป็นได้แค่ทีมไม้ประดับที่ไม่มีค่าอะไร ต่อมากล่าวถึงผลงานของทีมชาติไทยว่าที่ชนะได้เพราะไทยเล่นในบ้านของตัวเองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไทยจะสามารถเอาชนะซีเรียได้ถ้าหากว่าไทยต้องไปเล่นในบ้านของซีเรีย ต่อมาครับอันดับของประเทศไทยเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าหากว่าชนาธิปเกษียณพวกเขาจะแพ้เพราะว่าชนาธิปคือห้องเครื่องของไทย คนต่อมาครับไทยได้ประโยชน์ในฐานะเป็นเจ้าภาพและกรรมการก็ให้เวลามากขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำประตู ต่อมาครับกล่าวถึงซีเรียว่าซีเรียยังไม่ผ่านฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสามเลยด้วยซ้ำแล้วไทย จะอวดอะไรเหรอครับพี่ และจากคอมเมนต์นี้ก็มีคนมาตอบกลับซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายด้วยนะครับโดยที่คนนี้ก็บอกว่าไทยได้ความภาคภูมิใจ และได้มองว่าทีมอื่นด้อยกว่าตนเอง เอาละครับก็อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับว่าอินโดตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมีความมั่นอกมั่นใจเต็มที่นะครับแหมว่าแล้วก็อยากให้ถึงตอนชิงแชมป์อาเซียนเร็วๆจะได้รู้นะครับว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรแต่ว่าตอนแข่งชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์นี่ครับเพราะฉะนั้นพวกลูกครึ่งลูกเสี้ยวของอินโดต้นสังกัดของนักเตะเหล่านั้นก็ไม่น่าจะปล่อยตัวมาแล้วถึงตอนนั้นนะครับลองนึกดูว่าถ้าอินโดใช้แต่นักเตะท้องถิ่นอะไรมันจะเกิดขึ้นผมว่าถึงตอนนั้นอินโดก็คงจะไม่ต่างจากคนที่ถูกจับเปลื้องผ้าเผยให้เห็นความจริงว่านักเตะท้องถิ่นจริงๆแล้วคุณภาพอยู่ที่ระดับไหนเอาล่ะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ